สมุดบันทึกกลางทะเลลึก เสียงคำรามของพายุโหมกระหน่ำจนผืนฟ้าฉีกขาด สายฟ้าฟาดผ่านลงกลางท้องทะเลระยับวาบ เรือสำเภาอันโอ่อ่าจากกรุงศรีอยุธยากำลังโคลงเคลง ราวใบไม้ในกระแสลม หมื่นพินิจบุตรชายผู้มั่งคั่งจากตระกูลพ่อค้าใหญ่กำลังหลับตาแน่นในห้องโดยสาร หัวใจเต้นรัวดุจกลองศึก เขาออกเดินทางครั้งแรกเพื่อพิสูจน์ตนเอง แต่บัดนี้ความมุ่งมั่นนั้นกลับกลายเป็นความหวาดกลัวสุดขีด คลื่นยักษ์ซัดเข้าใส่เรืออย่างบ้าคลั่ง เสียงไม้ลั่นอีดอาร์ตบ่งบอกถึงหายนะที่กำลังมาเยือน แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลงในความมืดมิดของท้องทะเลอันเกรี้ยวกราด เมื่อรู้สึกตัวอีกครั้ง แสงแดดอันเจิดจ้าก็สาดส่องเข้าสู่เปลือกตา หมื่นพินิจกระพริบตาทีๆก่อนจะพบว่าตนเองนอนอยู่บนหาดทรายขาวนวลท่ามกลางซากปรักหักพังของเรือที่กระจัดกระจาย เปลือกหอยและปูตัวเล็กๆไต่ไปมาบนผืนทรายที่ร้อนระอุ ทว่าความงดงามเบื้องหน้ากลับไม่ได้ช่วยปลอบประโลมจิตใจ ยามที่เขาเงยหน้าขึ้นมอง ก็เห็นเพียงต้นมะพร้าวลิบๆ และป่าทึบเบื้องหลัง ไม่มีร่องรอยของผู้คน ไม่มีเรือลำใดอีกแล้ว เขากลายเป็นคนเดียวดายบนเกาะร้างแห่งนี้ ความหวาดกลัวเข้าเกาะกลุ่มจนตัวสั่นเทา วันแรกๆ คือความทรมาน หมื่นพินิจกระหายน้ำจนคอแห้งผาก ต้องลองผิดลองถูกกับการหาผลไม้ป่าเพื่อประทังชีวิต ใช้ความรู้จากตำราสมุนไพรเก่าๆ ที่เคยอ่านเจอในการรักษาบาดแผลจากการถูกคลื่นซัด เขาสร้างเพิงพักชั่วคราว จากเศษไม้และใบไม้แห้ง เพื่อหลบแดดและลม ท่ามกลางความเงียบงัน มีเพียงเสียงคลื่นและเสียงนกป่าเท่านั้นที่เป็นเพื่อน บางคืนเขาสะดุ้งตื่นด้วยความหวาดระแวง คิดไปถึงเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขาที่ผู้เฒ่าผู้แก่เคยเล่าให้ฟัง การต่อสู้กับธรรมชาติเป็นเรื่องที่ยากลำบาก แต่การต่อสู้กับความเหงาและความสิ้นหวังในใจกลับยากยิ่งกว่า เขาเริ่มพูดคนเดียว เขียนบันทึกความคิดลงบนแผ่นไม้ที่หาเจอด้วยถ่านไม้ เพื่อไม่ให้สติสัมปชัญญะเลือนหายไป หลายเดือนผ่านไปหมื่นพินิจเริ่มปรับตัว เขาเรียนรู้ที่จะหาอาหารและน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ประดิษฐ์เครื่องมือจากหินและไม้ไผ่ เขาพยายามสร้างสัญญาณควันบนเนินสูง แต่ไร้ประโยชน์ เขาพยายามต่อแพไม้เล็กๆ เพื่อลองเสี่ยงชีวิตออกสู่ท้องทะเล แต่คลื่นยักษ์ก็ซัดกลับเข้าฝั่งทุกครั้งไป อย่างไรก็ตาม ในความพยายามที่ไม่สิ้นสุดนั้น เขาก็พบร่องรอยประหลาดที่ชายหาด รอยเท้าขนาดใหญ่ผิดมนุษย์ กับเศษเครื่องปั้นดินเผาเก่าๆ ที่ดูเหมือนมาจากอดีตกาล มันทำให้เกิดคำถามมากมาย เกาะนี้เคยมีใครอยู่หรือไม่ หรือเขากำลังถูกจับตามอง แล้วพายุลูกมหึมาที่โหดร้ายยิ่งกว่าครั้งแรก ก็โหมกระหน่ำเข้ามาอีกครั้ง แสงอาทิตย์หายไปแทนที่ด้วยเมฆทะมึนและฟ้าฝนที่บ้าคลั่ง ที่พักที่เขาอุตส่าห์สร้างมานาน พังทลายลงในพริบตา ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว หมื่นพินิจวิ่งหาที่กำบังอย่างไม่คิดชีวิต ขณะที่พยายามหลบกิ่งไม้ที่หักโค่น เขากลับพลัดตกลงไปในปล่องถ้ำลึกลับ ที่ปากทางถูกเปิดออกจากการที่ดินถล่มลงมา ภายในถ้ำนั้นมืดมิดและชื้นแฉะ เขาได้ยินเสียงน้ำหยดติ๋งๆ และเสียงหายใจของสัตว์ป่าที่เข้ามาหลบภัยเช่นกัน ความมืดมิดและความโดดเดี่ยวครั้งนี้รุนแรงกว่าทุกครั้ง ความคิดที่จะยอมแพ้ผุดขึ้นมาในใจอย่างรุนแรง เขาตัวสั่นเทาจากความเหนื่อยล้า ความหนาวเย็นและความกลัว นี่คือจุดจบแล้วหรือ เสียงหนึ่งกระซิบในใจ แต่แล้วภาพของครอบครัวที่กรุงศรีอยุธยาก็ฉายชัดขึ้นมาในมโนสำนึก ความรักและความหวังเหล่านั้น ดุจแสงสว่างกลางความมืดมิด หมื่นพินิจกัดฟันแน่น เขารวบรวมสติปัญญาและความแข็งแกร่งทั้งหมดที่มี ใช้หินคมๆคลำทางปีนป่ายผ่านเส้าหินที่คับแคบ จนในที่สุดก็พบช่องว่างเล็กๆ ที่พอจะมองเห็นแสงสว่างจางๆอยู่ข้างบน เขาต้องปีนขึ้นไปอย่างยากลำบาก ทั้งกลางสายฝนที่ยังคงกระหน่ำลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน เขาต้องรอดให้ได้ หมื่นพินิจรอดชีวิตจากพายุลูกนั้นอย่างหวุดหวิดภายในถ้ำแห่งนั้น เขาพบว่าถ้ำแห่งนี้มีแหล่งน้ำบาดาลสะอาด และเป็นที่หลบภัยชั้นเยี่ยม เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของเกาะ ไม่ใช่แค่ผู้รอดชีวิตที่ติดอยู่ เขาใช้ชีวิตที่รอดอยู่อย่างสมถะ มีเพียงธรรมชาติที่รายล้อมเป็นสิ่งปลอบประโลม เขาใช้เวลาหลายปีบนเกาะแห่งนี้ พิจารณาชีวิตที่ผ่านมาและความหมายของการมีชีวิตรอด เขาไม่ได้เป็นเหมือนพินิจคนเดิมอีกต่อไป เขากลายเป็นคนที่มีสติปัญญา ความอดทนและความเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง ความโดดเดี่ยวหล่อหลอมให้เขากลายเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นอย่างแท้จริง วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังหาอาหารริมชายหาด เขาก็มองเห็นจุดเล็กๆลิบๆบนเส้นขอบฟ้า จุดนั้นค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น จนเห็นเป็นเรือสำเภาขนาดใหญ่ที่กำลังแล่นผ่านมาไม่ไกลจากเกาะของเขา อาจเป็นเรือของสยามที่ออกค้าขาย หรือเรือจากดินแดนตะวันตกที่มาเยือนภูมิภาคนี้ หมื่นพินิจหยุดนิ่ง มองดูเรือลำนั้นที่กำลังเคลื่อนห่างออกไปเรื่อยๆ หัวใจของเขาเต้นระรัวอย่างประหลาด นี่คือโอกาสที่เขาจะได้กลับไปสู่โลกที่เขาเคยรู้จัก สู่ความศิวิไลที่เขาจากมา หรือเขาควรจะเลือกที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่บนเกาะแห่งนี้ อย่างสงบสุขกับสิ่งที่เขามี และสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากบททดสอบอันยิ่งใหญ่นี้ เกาะนี้ได้กลายเป็นบ้านของเขาไปแล้ว ไม่ใช่สถานที่ที่เขาถูกจองจำอีกต่อไป หมื่นพินิจไม่ได้วิ่งส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ปล่อยให้เรือลำนั้นลับหายไปในเส้นขอบฟ้าอย่างเงียบสงั่น ชะตากรรมถูกตัดสินแล้วบนเกาะแห่งนี้ เกาะที่สอนให้เขารู้จักชีวิตและตัวตนที่แท้จริง